สวัสดีค่ะ บี japanbb ค่ะ พรุ่งนี้วันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ เป็นวันเกิดของริคุค่ะ วันนี้เป็นวันปิดเทอมวันสุดท้ายก็เลยพาเด็กๆ มาเลือกซื้อของขวัญวันเกิดกันค่ะ ริคุครับริคุจะต้องหาซื้อของในราคา ห้าพัน เยนนะ กี่ชิ้นก็ได้ แต่ให้อยู่ใน ห้าพัน เยน โอเคไหมครับ ได้อ่ะเลือกเลยลูก ส่วนริคุกับไอ้เลโอกับลินาคนละพันเยนจ้า ริคุหนูจะเลือกเกมก็ได้นะครับ แต่ว่ามาม่าว่าเดี๋ยวป้าป๋าก็ซื้อให้หนูเองอะเกมไม่ต้องซื้อหรอกเชื่อมาม่า คือสองคนนี้นะคะเขาชอบเล่นเกมเครื่องสวิสค่ะ แต่ว่าพวกเกมเนี่ยป้าป๋ามักจะซื้อมาให้โดยไม่ต้องบอกค่ะ อยู่ดีออกใหม่ปุ๊บก็ซื้อให้ลูกเลยค่ะ ลิคุว่าจะซื้อแนวไหนอะครับ แต่ว่าแนวปืนไม่เอาแล้วนะ เยอะแล้วพอ ลิคุมาหมาว่าแนวฮอตวิวอะ เราไม่ซื้อดีกว่าป้ามันดูแบบแป๊บเดียวหนูก็เลิกเล่นอะเหมือนเราเคยซื้อแล้วด้วยอะแล้วก็ทิ้งไปแล้วด้วย ลิคุเอาโดราเอมอนตัวนี้ไหมอะตัวใหญ่ดี แต่แพงเนาะโอเคไม่ได้จ้ะใช่ อันนี้คืออะไรอะลูกโดรนเหรอ หรือว่าไม่ใช่ อ๋อมันเป็นโดรนแบบของเด็กเล่น
でも
แต่มันหมายว่ามันจะชนป่ะชน ชนเพดานอะ
ない。
อ๋อสำหรับมือใหม่ใช่ไหมเออนี่ก็พอได้นะ ถ้าที่ขู่ไม่ทำพัง แนวนี้ก็เป็นเกมที่แบบหนูเอาไว้เล่นกันกับเลโอกับลินะได้ไง
うん。
อืมเลโอเอานี้ได้ครับ พรามาเดลเอ้ยพราโมเดล แต่มันหมายว่ามันก็ง่ายนะสำหรับหนูอะ ต่อแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วไหมอะ แต่ก็น่ารักดี
こっちがいい。
สองอันก็ได้ เอาเลโอเอาโปเกมอนกับตัวอะไรอะลูกตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ คนนี้ใครอะมาม่าไม่รู้จัก
イーブ。
อ๋อ น้องอีบูอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ครูตรงนี้มี Minecraft แต่เป็นตัวไว้ทำอะไรได้อะลูก
ね、これ消しゴム
เอาเป็นยังลบเหรออ๋อ
となんか遊べる。
อ๋อ น่ารักดีนะ เพราะว่านี่ครูชอบ Minecraft ไง อันไหนครับลูก ได้ได้หนูอยากได้อันไหนก็ได้สิลูก
これ。
ได้ครับ หยิบอันนี้มาแล้วก็หนูก็จะเหลืออีกสามพันเยนนะ
何？
เลือกอันนี้หนึ่งนี้ใช่ปะอันนี้สองพันเยน แล้วก็เหลืออีกสามพันเยนครับ ได้สองอันสามพันเยน ซังเซนเยน
うん。
โอเค เอานี้หนึ่งอันนะถือไว้ โอเค
ママ、
อันนี้ไม่เอาลูก เพราะว่ามาม่าเคยซื้อให้ลีนาแบบยกเซตมากๆ แล้วลีนาก็ไม่เล่นนะคะ คือมีบ้านแทบทุกแบบ เลยแบบขายทิ้งหมดแล้วค่ะ ลีนา มุมนี้มันจะราคาสูงไปลูก ต้องเอาตัวเล็กๆลูกหาของเล็กๆ
もう一回。
ลิคุเอานี้อันนึงใช่ไหม ได้ครับได้ อันนี้ได้ ราคารวมกันแล้วก็ประมาณห้าพันนิดๆ โอเค
ママ行くよ。
ได้ครบเรียบร้อยของลิคุ
何これ、これ。
ใช่ของนี้นะเซนเยนลูก ถ้าพูดถึงก็ประมาณชุดบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยพอได้ เพราะว่าพวกนี้มันจะราคาเกินลูกไม่ได้ค่ะ ลีนะเซนเยนพันเยนเนี่ยยังซื้อชุดบาร์บี้ไม่ได้เลยอ่ะลูก ต้องเอาของที่เล็กกว่านั้น
バービー。
ลีนะเอามุมนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามุมนี้ราคา ราคาย่อมเยาเลือกเลยได้สองอันก็ได้
のにこ
ก็ถ้าถ้ามันราคารวมกันละพันเยนเนี่ยได้สองอันนี้มันรวมกันละพันเยนไงลูก แต่อันเนี้ยได้อันเดียวนะ เพราะว่ามันพันเยน อันเนี้ยอันเดียว คนนี้ได้อยู่ลูกเจ็ดร้อยเยน
にこ
ได้อันเดียว
なやだ。これは
อันนี้ก็ได้แต่ว่ามันแบบมันไม่ค่อยคุ้มไหมอ่ะ อันดีเล็กๆแค่เนี้ยพันสี่ร้อยเยนเลยอ่ะ ไม่คุ้มลูก
あ、これは
อันนี้แพงไม่ได้จ้ะ เออแถวเนี้ยได้นะลีนา เพราะว่ามะหม่ามะหม่าให้อนุโลมถึงประมาณพันห้าร้อยเยน พวกนี้ได้ลูก อันนี้ก็น่ารักนะลูกมิกกี้หนู มิกกี้น่ารักนะ
うん、やだ。
อันนี้ล่ะคิตตี้จังอ่ะลูก หนูมาดูคิตตี้จังก่อน เอาไหมคะคิตตี้
うん。
คิตตี้นะถ้าหนูซื้อชุดให้เมลจังได้นะ เพราะว่าชุดเมลจังมันพันเยนนะลูก หนูเอาชุดให้เมลจังไหม
うん、どれ？
ข้างล่างชุดอ่ะ ชุดเลือกได้ แต่ตัวอื่นไม่เอาเรามีหมดแล้ว
これ
ชุดที่ยังไม่มีอ่ะลูก
これ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
これ
อ่าใช่ค่ะ
これも、にこ
ลีน่าจ๋าวันนี้ อันนี้ได้เอานี้หนึ่งอันแล้วก็เอาของอย่างอื่นได้ค่ะ
にこ
เอาอันเดียวก็พอแล้วลูกโป่งอ่ะลูก เพราะว่าเดี๋ยวมันแตก
ママ、にこ、さんこ買って。
แค่นี้แหละ อืม ใช่ เอาเท่านี้นะ โอเคค่ะ ทุกคนได้ครบกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปจ่ายเงินแล้วค่ะ บ้านเรานะคะจะมีสองอีเวนต์ใหญ่ๆที่เด็กจะได้ของขวัญค่ะ ก็คือวันเกิดกับวันคริสต์มาสค่ะ เวลาเด็กๆเขาเห็นอะไรที่เขาอยากได้นะคะ เขาก็จะมาบอกไว้ว่า เนี่ยเดี๋ยววันเกิดขอซื้ออันนี้นะ วันคริสต์มาสขอซื้ออันนี้นะ จะไม่มีการมาร้องไห้อยากได้ของเล่นกันค่ะ ก็จะมีป๊าป่าสายเปย์เนี่ยแหละค่ะ ที่แบบลูกไม่ได้บอกอยากได้อะไรเลย แต่ป๊าป่าเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าลูกน่าจะชอบ เขาก็ชอบซื้อมาให้ลูกๆค่ะ วันนี้ได้ของขวัญถูกใจกันทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะซื้อเค้กมาเป่ากันง่ายๆในครอบครัวค่ะ เจ็ด เมษายนนี้ริคุก็จะอายุครบ แปด ขวบแล้วค่ะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน